เล่นเป็นเหรอวาน เป็นไหมน่ะ
ไม่รู้
อ้าวแล้วมันบิดยังไงอ่ะ
ไม่เป็น
ใครอะวาน วาน ปะวานเห็นไหมใครทำอ่ะ
เมื่อกี้เห็นเงาแวบๆพี่ตู
โอ้ย ใครอ่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้เห็นเงาตรงนั้นแวบๆแล้วก็เดินไปหลังรถ
โอ้ย ปะวานปะวานรู้ไหมครับถ้าคนเราทำผิดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอ่ะเราควรจะทำยังไง
ทำยังไงล่ะคะพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปชมบันทึกของหนูดีว่าทำผิดแล้วเราควรทำยังไง
บันทึกของหนูดี ตอนที่สี่ ขอโทษนะเพื่อน
หนูดีนี่ชอบการจดบันทึกมากเลยนะ
ใช่ใช่เห็นหนูดีที่ไหน เห็นสมุดบันทึกที่นั่น
เราขอดูหน่อยสิ
อย่าดูเลย เราเขิน
เพื่อนกันไม่เห็นต้องอายเลย น่า แป๊บเดียวเอง
เอาคืนมานะ โอ๊ย
ขอโทษนะเพื่อน
ขอโทษเหรอ ดูสิ ไอติมของพวกเราหกหมดแล้ว
เอ้า ก็พวกเราไม่ได้ตั้งใจนี่นา
สมุดบันทึกของหนูดีหายไปแล้ว
ไม่มีจริงๆด้วย เจอไหม
ไม่มี ไม่เห็น ไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เห็นเลยนะ เราขอโทษนะ ที่พูดจาไม่ดีกับนาย
พวกเราก็ขอโทษนะ ที่ไม่ทันระวังอ่ะทำให้บอลมาโดนพวกเธอเลย
ขอโทษนะหนูดี เราไม่ควรแย่งสมุดบันทึกของหนูดีไปตั้งแต่แรก ทำให้สมุดหายไปแบบนี้
เราก็ขอโทษด้วยนะหนูดี เราเล่นบอลไม่ทันระวังจนทำให้สมุดของหนูดีหายไปเลย
การขอโทษจะใช้เมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ผิด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ การพูดคำว่าขอโทษ ถ้าเราพูดด้วยความรู้สึกผิด ผู้ฟังจะรู้สึกดีขึ้น และพร้อมที่จะให้อภัย
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะ ที่ช่วยกันหาจนทั่วเลย
นั่นมันสมุดบันทึกของหนูดีนี่
เจอแล้ว เย้เย้เย้ เป็นเพื่อนกัน มีน้ำใจต่อกัน ขอโทษเมื่อทำผิด ไม่โกรธ ให้อภัยกัน รู้สึกดีดีค่ะ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ใช่ไหมครับ
นิดนึงอืมวานรู้ไหมเนี่ยใครทำเนี่ย
อืมแล้ว
ฮะ อ้าว ขอโทษครับ ไม่เป็นไรลูกคราวหลังเล่นอะไรก็ต้องระวังด้วยนะลูก ครับพ่อ แล้วพบกันใหม่กับบันทึกของหนูดีในตอนต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ่าอืมว่าแล้วไปแล้ว